สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดปีนักษัตริย์ชวดหรือ ปีหนูคำว่าชวดเนี่ยคือหนูนะครับ ก็คือนักษัตริย์แรกของ ราศีจักรนั่นเองนะครับ หรือเขาเรียกว่าราศีเริ่มนักษัตริย์เริ่มต้นนะ หรือราศีคนจีนเรียกราศีนะครับ แต่คนไทยเรียกนักษัตริย์เนาะ ก็ไม่ต่างกันครับ ทีนี้ในภาพรวมปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งจะใช้ศาสตร์จีนและไทยผสมกัน เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นวัน deadline ครับ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดูดวงรายปี สองพันยี่สิบสี่ แปลว่า หนึ่ง ปีจะมี หนึ่ง ครั้ง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้ง ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ว่าเป็นครั้งแรกในหลายๆ ปีที่ไม่ได้ทำนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราทำประมาณก่อนโควิดมั้ง แล้วก็โควิดมาก็ทำพื้นวาสนาก็เลยไม่ได้ทำตรงนี้ แต่คราวนี้พื้นวาสนาพูดครบไปแล้วก็เลย มาทำตาม เขาเรียกอะไร มา มากลับมาทำนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งจะใช้ศาสตร์ไทยและศาสตร์จีนผสมกันเนาะ ที่เรามาดูกันปีนี้จรนักษัตริย์มะโรงหรือปีงูใหญ่มังกรนั่นเองในตามหลักของจีนนะครับ คือจรหมายถึงปีที่มันเคลื่อนผ่านไปเรื่อยๆ อย่างเช่นปีที่แล้วปีเถาะ ปีนี้ปีมะโรง ปีหน้าปีมะเสงอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าจรเนาะ จรหมายถึงการโคจรนะครับ หรือสัญจรของดวงดาว ก็คือการเคลื่อนที่ โอเค โคจรคือการเคลื่อนที่นะ ทีนี้ ปีหนูเรามาดูกันเลยมันจะแบ่งออกเป็นสองช่วง ช่วงแรกกับช่วงหลัง แต่เดี๋ยวคำพยากรณ์จะมีข้างหลัง ช่วงแรกเรามาทำความเข้าใจกับตรงนี้ก่อนว่า ลอลิงบรรยากาศเนี่ยใช้ลัคนา แต่ตามจริงไม่ใช่ลัคนา แต่ว่าให้รู้ว่าตรงนี้คือปีตำแหน่งปีชวด ถ้าเผื่อจะเทียบกับราศี แต่พอเวลาพูดราศีกลัวว่าจะไปคิดว่าเป็นราศี เข้าใจไหมครับ ปีอันเนี้ย นักษัตริย์แปลว่าปี ปีคือสามร้อยหกสิบห้าวันเปลี่ยนหนึ่งครั้งเปลี่ยนราศีหนึ่งครั้ง เข้าใจไหมครับ แต่ราศีที่แท้จริงที่ที่เราดูลัคนาอะไรพวกนี้ครับ หรือราศีเกิดเนี่ย นั่นเนี่ยคือเขาเรียกว่าเปลี่ยนทุกเดือน โอเคนะ มันเป็นเดือนกับปีมันคนละเรื่องนะครับ นักษัตริย์จีนคือปี เปลี่ยนปีละครั้ง โดยใช้ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวกำหนด เขาเรียกว่าดาวไทสวยนะครับ หรือดาวซิงมู่นะครับ มีสองชื่อ ดาวไทสวยเนี่ยเราจะปรากฏได้ยินชื่อบ่อยมากในช่วงตรุษจีนหรือช่วง ชงไม่ชงพวกนี้ครับ มันจะเรียกว่าดาว คือเราจะได้ยินคำว่าดาวไทสวยเนาะ ไทสวยคือดาวผู้ใหญ่ ตรงกับโหราศาสตร์ไทย คือผมเนี่ยศึกษาทั้งสองศาสตร์มาจึงรู้ว่าเหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และต่างกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ค่อนข้างเหมือนเยอะนะ เหมือนเยอะมากๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนน้อยนะครับ เหมือนเยอะมาก มีหลายๆรูปแบบที่เราจับได้เลยรู้ว่า คือเราศึกษาไปเรารู้ทันทีว่าเนี่ยมันเหมือนกัน อันนี้คือ คนบางคนบอกว่าตีกัน ไม่ไม่ไม่ดูไม่ไม่เอามาปน เพราะรู้สึกมันตีกันอันนั้นคือคนที่เข้าไม่ถึง แต่คนที่เข้าถึงอ่ะเขาจะรู้ เขาจะลึกซึ้งว่าโอเค ถ้าเรียนโหราศาสตร์จีนเข้ามาด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราลึกซึ้งกว่าเดิม หมายความว่าเราจะรู้ที่มาที่ไปในบางเรื่อง หรือเหตุและผลบางอย่างที่มาประกอบกันได้นะครับ ไทยกับจีนเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ก็ใครเรียนไทยอยู่แล้ว รู้รู้จักไทยอยู่แล้ว ไปศึกษาจีนบ้าง แต่จีนเรียนน้อยมากครับ มีให้เรียนน้อย พูดง่ายๆว่าบางทีเราก็ต้องแบบ คือผมเป็นคนต่อยอดเองเป็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ง่ายไม่ยาก แต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะชอบตำรา หมายความว่าฉันต้องมีตำรานะ ถ้าไม่มีตำราฉันก็ไปไม่เป็น บางคนก็เรียนตำรา ก็คือขุดเอาตำรามาพูดนะครับ มันก็แล้วแต่ แต่เอาเป็นว่าผมไม่ได้ว่าใคร แต่หมายความว่าคนบางคนเนี่ยเรียนมานี่อ่านตำรานี่คือเอาตำรามาพูด คือไม่ไม่ได้นะ การคืออาจารย์ผมพูดเสมอว่าอย่าเกาะเอาตำรามาพูด เพราะตำราคือดวงคนอื่น ไม่ใช่ดวงเรา ดวงเราคือดวงเรา หมายความว่าเอาสถิติของคนอื่นเนี่ยมาเป็นดวงเราได้ แต่แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเราต้องดูความเป็นเหตุและผล คือการคุยกันนะครับ ของคนเรา อย่างเช่นทำไมต้องถาม บางคนบอกว่าอ่ะถ้ารู้ก็ต้องทายมาให้ถูกสิ ต้องแม่นสิ ไม่ใช่ครับ นี่คือวิชา ไม่ใช่ อะไรอะ ไม่ไม่ใช่เข้าทรงนะครับ ที่จะรู้ทุกเรื่อง ไม่รู้ครับ ไม่มีใคร คือนักพยากรณ์ทุกคนไม่มี คืออาจจะมีเซนส์บ้าง แต่เซนส์ไม่ได้แรงขนาดนั้นที่จะรู้ว่า หลับตาแล้วรู้ว่าเธอคิดอะไรไม่รู้ครับ โอเค ถ้าจะรู้ก็คือดูจากดวงดาวเอาว่ารู้อะไร ตามจริงรู้นะ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่รู้เป็นแบบ วันๆ ไม่ได้รู้แบบ ลึกขนาดนั้น แต่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ในวันนี้ ซึ่งมันก็ตรงนะ ผมเคย อ่าเขาเรียกอะไรแบบเรียนมาละนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ดาวท้ายสวยคือดาวพฤหัสบดี อันนี้คือปีชวดอยู่นี่เด้อ อันนี้คือพฤหัสนะ ออกจากเถาะแล้วเข้าสู่มะโรงแล้วเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์เนาะ สองพันยี่สิบสี่ คือจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า เดิมเนี่ยเขาตั้งวันตรุษจีนคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งไม่ใช่เดิมด้วยนะ หมายถึง หมายถึงเก็บสถิติครั้งแรกเมื่อพันกว่าปี กับปัจจุบันนี้ เพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ครับ วิทยาศาสตร์บอกว่าการเปลี่ยนปีของจีนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม มันจะตรงกับโหราศาสตร์ตะวันตกที่เปลี่ยนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของแต่ละเดือน จริงไม่จริงลองไปดูสิ เออ ดังนั้นเนี่ยเขาเปลี่ยนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกันนะสำหรับจีนกับ ตะวันตกแต่ของไทยไม่ของไทยจะเปลี่ยนที่กลางเดือนถึงกลางเดือนเช่นสิบสามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาอะไรอย่างเงี้ยครับจะเปลี่ยนเดือนถูกไหมครับแต่การที่ไม่เหมือนกันไม่ได้แปลว่าไม่แม่นมันคนละเรื่องมันคนละเก็บสถิติกันเข้าใจไหมครับอ่ะ เหมือนกับตัวเลขอะที่แบบว่า ของ ศาสตร์เลขคยศาสตร์กับเลขของโหราศาสตร์ไทยไม่เหมือนกันทั้งที่เป็นเลขเดียวกันถูกปะอย่างเช่นเราบอกว่าไทยยศศักดิ์ให้ทายอาทิตย์ใช่ไหมแต่เขาอาจจะบอกว่าอันนี้เป็นดาวการเงินนะอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะเขาเก็บสถิติมาของเขาโอเคนะเราอย่าไป อย่าเอาน้ำบ่อไปยุ่งน้ำคลองคือ คือเขาเรียกอะไรเราคือหลักวิชา ด้วยกันเรียนมาเหมือนกันเรียนมาประเภทเดียวกันทำอาชีพเดียวกันเราก็จะไม่ยุ่งกันโอเคนะเราจะไม่ไปก้าวก่ายใครแล้วใครก็อย่ามาก้าวก่ายเราเพราะเราก็มีของครูบาอาจารย์ของเราเขาก็มีครูบาอาจารย์ของเขาโอเคนะเราจะไม่ยุ่งกันเนาะดังนั้นน้ำบ่อไม่ยุ่งน้ำคลองหลายคนเนี่ยชอบมาตีกันในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยไม่ใช่มันเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกับผมเพราะอาจารย์ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันผมก็ไม่ชอบเหมือนกันเรา เราศึกษามาแบบนี้คุณรู้แบบนั้นก็เรื่องของคุณเราไม่สนใจเราไม่ยุ่งกันโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อที่ตรงจุดนี้ผมไม่ได้อุปโลกขึ้นมานะอันนี้ต้องบอกก่อน เราใช้การโคจรของดาวพฤหัสบดีดวงเดียวดังนั้นจะเป็นแค่คร่าวๆไม่ใช่แบบการพยากรณ์อย่างจริงจังเหมือนโหราศาสตร์ไทยนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ศาสตร์ที่แท้จริงหมายความว่าไงดีมันคือศาสตร์หนึ่งในวิชาโหราศาสตร์จีนบวกกับไทยซึ่งผมใช้ดาวไทยสวยเป็นตัว พยากรณ์นะครับดังนั้นเนี่ยสี่กุมภาพันธ์คือตัด แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนั้นนะเป็นอันนี้เราต้องรู้ไว้เฉยๆในเรื่องของศาสตร์จีนในโปยีสีเถียวเนาะแต่อันเนี้ยไม่ใช่อันเนี้ยมันคือเป็นซินแสสมัยใหม่เพราะว่าเขาจะย้ายจากวัน Winter Solstice เป็นวัน เอ่อ ดิบชุนวัน ชิวอีกพวกเนี้ยครับพวกเขาเรียกว่าวันที่มันเป็นฤดูใบไม้ผลิอะครับเพราะว่ามันคือความเป็นมงคลคนจีนเขาถือความเป็นมงคลมากๆไม่งั้นเขาจะถือสีแดงเหรอถูกไหมครับสีแดงคือสีแห่งความเป็นมงคลของประเทศจีนหมายถึงฤดูใบไม้ผลิครับ บางคนบอกว่าใบไม้ผลิมันเป็นสีแดงเหรอมันคือความอุ่นอบอุ่นนะครับเขาเลยให้ทานใช้สีแดงแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นสีแดงแต่ไม่ใช่สีส้มหรือสมัยก่อนไม่มีสีส้มเลยใช้สีแดงผมว่าน่าจะแบบนี้นะเพราะสีแดงหาง่ายแต่สีส้มหายากโอเคปะคือจริงอยู่ว่าสีส้มผลส้มอ่ะมันมันมันก็มีอยู่แต่อย่าลืมว่าอุตสาหกรรมสมัยก่อนยังไม่มาเพราะว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีไม่กี่ ร้อยปีเองแต่คนจีนเก็บสถิติเป็นพันปีครับโอเคดังนั้นเนี่ยสีส้มไม่มีนะเขาเลยใช้สีแดงแทนความร้อนแทนโอเคนะอะอะไรแบบนี้หมายถึงว่าอากาศอุ่นขึ้นมีดอกไม้ผลิบานดอกเหมยบานแล้วมีหิมะ กำลังละลายแล้วมันคือความเป็นมงคลฤดูหนาวเป็นฤดูแห่งความตายนะจะบอกให้เพราะว่ามันหมายถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารตายคนก็ต้องอยู่แต่บ้านไม่ออกมาข้างนอกเพราะมันหนาวมากเขาเลยไม่จัดตรุษจีนไงครับในเดือนธันวาเขาเลยเปลี่ยนมาเป็นวันที่สี่กุมภาพันธ์เป็นการตัดศาสตร์แต่ตามจริงตรุษจีนปีนี้วันที่สิบเนาะเนี่ยก็คือวันที่ตรุษจีนเป็นวันฉลองอะไรเงี้ยครับมันเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเราตัดศาสตร์ที่สี่กุมภาพันธ์เพื่อให้ตรงกันทุกปีเพราะไม่งั้นมันจะงงนะครับโอเคดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเข้าสู่นักษัตริย์มะโรงแล้วนะจำไว้นะครับตอนนี้มะโรงแล้วนะทีนี้ มันจะมีศาสตร์ไทยเข้ามาเกี่ยวข้องจะค่อนข้างงงนิดนึงคืออย่างนี้ใครเกิดหลังสงกรานต์คือวันที่สิบสี่เมษายนของทุกปีแปลว่าคนคนนั้นเกิดปีชวดแท้หมายถึงปีฉลูเอ่อปีชวดเพียวแต่ถ้าใครเกิด ก่อนสงกรานต์ก็คือสี่กุมภาพันธ์เนี่ยคุณอาจจะเป็นชวดจริงก็จริงแต่ว่าถ้ามาเทียบกับไทยปุ๊บเนี่ยโหรา นักษัตริย์ของไทยอยู่ในตำราพรหมชาติไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเองไปเปิดดูตำราพรหมชาติมีครับเพราะผมเคยดูแล้วมี เป็นของไทยเล่มหนาๆตบๆแบบนอนแทนหมอนได้เลยอะครับเออนั่นแหละคือพูดง่ายๆว่าไปหาดูก่อนก่อนที่จะบอกว่าผมอุปโลกโอเค นักษัตริย์ของไทยมีจริงเหมือนกันเป๊ะต่างกันตรงที่มะโรงเนี่ยคือปีมังกรแต่ของไทยบอกงูใหญ่งูใหญ่ก็คือพญานาคโอเคนะครับดังนั้นมีอยู่จริงไม่ได้อุปโลกแล้วดาวดาวท้ายสวยก็เป็นตัวเปลี่ยนนักษัตริย์ด้วยแต่มันจะค่อมปีดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าอย่าคิดมากเป็นที่สี่กุมภาพันธ์กับสิบสามเมษายนดังนั้นคนที่เกิดปีชวดถ้าเกิดหลังอ่าขอโทษเกิดก่อน สงกรานต์เนี่ยคุณจะเป็นปีกุลผสมกับปีชวดโอเคนะดูสองนักษัตริย์นะไม่ต้องตกใจไม่ต้องงงหมายถึงดูสองอันคือดูชวดแล้วกลับไปดูกุลด้วยโอเคนะครับเพราะว่าคุณเกิดสองนักษัตริย์ค่อมกันเพราะว่าเปลี่ยนจีนกับเปลี่ยนไทยไงโอเคหรือคุณจะยึดสักอันหนึ่งก็แล้วแต่แต่หมายว่าถ้าอยากให้ครอบคลุมอ่ะคุณต้องดูสองอันนะครับเพราะคุณเป็นคนสับสนในตัวเองเพราะว่าคุณรู้ไหมว่า วันวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยครับวันในทักษะเนี่ยในในระบบทักษะเนี่ยเขาจะมีวันที่เป็นกลางคืนด้วยนะอย่างพุธกลางคืนบางคนไม่เข้าใจนะบางคนบอกว่าโอ้ยโบราณเขาไม่มีหรอกพุธกลางคืนเนี่ยมันอุปโลกขึ้นมาแบบโอ้ยถ้ามีพุธกลางคืนก็ต้องมีพฤหัสกลางคืนมีศุกร์กลางคืนใช่ครับมีจริง แต่เขาไม่ใช้เพราะว่าเขาเปลี่ยนแค่วันพุธเพราะว่ามันหมายถึงสติปัญญาคนวันพุธเป็นคนที่มีกลยุทธ์ แต่คนที่เกิดพุธกลางคืนคือเป็นคนชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมเขาเลยเปลี่ยนเออเขาเลยแบบตัดออกเป็นสองทักษะทำไมมีภูมิราหูล่ะก็เพราะมันครบร้อยแปดไงกำไรร้อยแปดไงแล้วที่มามันก็ต้องมีแล้วคุณจะอยู่ๆไปตัดเอาออกไปโอ้ไม่จำเป็นต้องร้อยแปดหรอกอย่างนี้หรอครับ มันไม่ได้หนึ่งร้อยแปดคือหนึ่งร้อยแปดนวางของวงกลมเนี่ยมีหนึ่งร้อยแปดนวางในโหราศาสตร์ไทยดังนั้นเนี่ยทักษะก็ต้องมีหนึ่งร้อยแปดกำลังหนึ่งร้อยแปดเท่ากันเพราะเขาเชื่อในกำลังหนึ่งร้อยแปดขนาดศาสนาพุทธยังมีหนึ่งร้อยแปดเลยเขายังพูดว่าหนึ่งร้อยแปดจบไงเห็นปะดังนั้นเนี่ยคำว่าหนึ่งร้อยแปดมาจากที่เดียวกันครับก็คือมาจากคำว่านวางเอ่อ หนึ่งร้อยแปด นะครับอ่าโอเค นี่คือที่มาว่าทำไมพุทธต้องพูดหนึ่งร้อยแปดเพราะให้มันครอบคลุมสามร้อยหกสิบองศาโอเคนะหรือเขาเรียกว่าครอบคลุมทั้งจักรราศีทั้ง ทักษะด้วย จักรราศีด้วยแล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบโอเค กลุ่มดาวเกตไปอยู่เนี่ยรวมเกตด้วยก็จะเป็นเก้าตามจริงบางคนทำไมไม่ครบอ่ะ เกตเก้าเนี่ยรวมด้วยครับโอเคตรงกลางนะโอเคเนี่ยใครไม่รู้จริงก็จะไม่เข้าใจตรงนี้แต่ใครที่เข้าใจลึกซึ้งก็จะเข้าใจเพราะทำไมต้องรู้ทำไมต้องอธิบายเพราะไม่รู้จริงไงหลายคนไม่รู้จริงไงโอเค อ่ะทีนี้ เรามาดูกันต่อที่คำพยากรณ์เลยเนาะเพราะว่าขี้เกียจพูดละเหนื่อยอ่าเพราะว่าพูดมาหลายราศีแล้วครับต้องพูดอีกทีนี้ ตอนแรกอ่ะปีชวดอะครับ อ่า ตอนแรกอ่ะจะโอเคมาก ก่อนสงกรานต์วันที่คือสี่กุมภาพันธ์ถึง สงกรานต์คุณจะรู้สึกว่าทำอะไรก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับคุณอยากเริ่มต้นอะไรเริ่มต้นก่อนสงกรานต์พอหลังสงกรานต์ปุ๊บคุณจะเริ่ม ถามว่าเริ่มต้นได้ไหมยังได้อยู่แต่มันก็จะไม่ได้หมายถึงการเริ่มต้นที่แท้จริงการเริ่มต้นที่แท้จริงคือช่วงนี้ก็แก่กุมภาก็เป็นวันฤดูใบไม้ผลิเป็นวันมงคลด้วยนะเออพูดง่ายๆหมายถึงว่ามันมีความเป็นมงคลของโลกอยู่แล้วคุณอยากทำอะไรก็ทำได้เพราะมันคือการเริ่มต้นที่ดีทีนี้ไปจนถึง สงกรานต์พอสงกรานต์ปุ๊บจะเปลี่ยนคำพยากรณ์เพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายไงจากนักษัตริย์มะโรงเข้าสู่นักษัตริย์มะเสงแต่หมายถึงว่ามันเป็นแค่ดาวจรแต่ปีไม่ได้เปลี่ยนโอเคนะยังเป็นปีมะโรงอยู่นะต้องเข้าใจว่าพฤหัสบดีเนี่ยโคจรค่อมปีนะครับทีนี้คำพยากรณ์จะเปลี่ยนมันจะหมายถึงความที่ มั่นคง หมายความว่าเราอ่ะจะอยู่ตัวมีจิตใจที่เข้มแข็งที่พร้อมจะสู้ไปข้างหน้าต่อเดินทางต่ออะไรเงี้ยครับหมายถึงเดินทางชีวิตเนี่ยต่อไปข้างหน้าแล้วก็จะหมายถึงอาจจะมีเกณฑ์การมีครอบครัวมีการแต่งงานเขามีเกณฑ์ครอบครัวหมายความว่าบางทีไม่ได้แต่งแต่บางทีอาจจะแต่งก็ได้อย่างเงี้ยครับมันหมายถึงว่ามีเกณฑ์มีครอบครัวมีเกณฑ์การแต่งงานมีเกณฑ์การ ปลูกหลักปักฐานได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะครับมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับอสังหาแต่ มันไม่ได้ทุกคนนะครับมันหมายความว่ามันมันเป็นปีก็มีสิทธิ์อะแต่หมายความว่ามันแล้วแต่รอบบางคนต้องรอรอบหน้าสิบสองปีนะครับโอเคบางคนคือถึงเวลามันแล้วแต่อายุอ่ะพูดง่ายถ้าอายุคุณทำงานจนอิ่มตัวแล้วคุณอาจจะได้แต่ถ้าคุณอายุเพิ่งเพิ่งทำงานเองจบมาใหม่ๆเนี่ยคุณจะมีบ้านได้ที่ไหนถูกปะอ่ะอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าอายุเท่าไหร่ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นใน ในปีนักษัตรชวดนะครับก็ยินดีด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ